แรงสคิด สกิดข่าว
กองทุนเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีให้การช่วยเหลือเหตุโกดังแก๊สผู้ระเบิดในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหน่อยมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันผู้รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่านายมงคลชัยสมอุดรเขาได้เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์และวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุโกดังดอกไม้ไฟแก๊สผู้ระเบิดกลางลาดมูโนะในพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บแล้วก็บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเรื่องนี้นี่นาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเขาก็ได้แสดงความเสียใจแล้วก็ความห่วงใยมายังครอบครัวพี่น้องประชาชนผู้ประสบเหตุแล้วก็มีข้อสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแคบให้ความช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถจ้าสำหรับความช่วยเหลือเบื้องต้นในนาจากกองทุนเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีตามหลักเกณฑ์และก็แนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยมีอะไรมั่งฟังให้ดีจ้าอย่างแรกในนาเป็นกรณีเสียชีวิตก็จะมีค่าจัดการศพรายละห้าหมื่นบาทเบี้ยทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละสามหมื่นบาทเบี้ยทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่มีบุตรอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีบริบูรณ์อีกครอบครัวละห้าหมื่นบาทจ้าส่วนกรณีบาดเจ็บนี่นะเขาจะให้เบี้ยทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บสาหัสรายละสามหมื่นบาทเบี้ยทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ้านเรือนเสียหายเขาก็จะให้ค่าวัสดุในการก่อสร้างหรือว่าซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายตามความเสียหายถ้าเอาแต่จ่ายจริงไม่เกินหลังละเสียหายทางหลังก็คือเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โยเท สองแสนสามหมื่น บาทแล้วก็ถ้าหากว่าเสียหายมากโยเท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะเขาก็จะให้ เจ็ดหมื่น บาทส่วนเสียหายหน่อยน้อยว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ้านอกเหนือจากนี้ก็ยังมีค่าเครื่องอุปโภคแล้วก็เครื่องใช้อื่นๆที่จำเป็นเฉพาะบ้านได้เสียหายทางหลังแล้วก็เสียหายมากเขาให้ครัวเรือนละ ห้าพัน บาทซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเขาเปิดเผยต่อไปว่าสำหรับการให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นกรณีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บแล้วก็บ้านเรือนเสียหายหรือว่ากรณีอื่นๆจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นก็ขอให้จังหวัดนราธิวาสโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะรวบรวมข้อมูลความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในนี้เพื่อเสนอให้คณะกรรมการกองทุนเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเทมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชานาคาไซเป็นประธานกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยเร็วต่อไปจ้าแต่ว่าทางนี้ทางนั้นถ้าหากว่าใครเนี่ยนะต้องการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยก็สามารถบริจาคเบี้ยเข้ากองทุนเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยมูโนะธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสเชิญบัญชีเบี้ยช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชี เก้า ศูนย์ ห้า สาม หก หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะจ๊ะน้องสาวหนุ่ยขึ้นในบนหน้าจอแล้ว ไม่ว่าจะมากหรือว่าจะน้อยก็ขอให้ช่วยช่วยกัน เพราะว่าหนึ่งน้ำใจคนทุกคนก็สามารถเอามาช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยในหนนี้ได้จ้า บ๊ายบาย